ครับผมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจ๊อดประจำวันที่เจ็ดมกราคมนะฮะก่อนอื่นบิ๊กจ๊อดขอสรุปผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับที่บิ๊กจ๊อดให้ไปครับนี่สปอร์ติ้ง กิฟคอนนะครับ สูงแรกหนึ่งลูกนะครับจบที่ศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งแรกไม่มีสกอร์ครับมีแต่ครึ่งหลังครับสามเม็ดโอ้โห น่าเสียดายนะฮะ และสำหรับหน้า Facebook Big George Big George ให้นี่ไปครับ นี่ฮะ ยูเวนตุสครับพบนาโปลีสูงแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เรามาดูครับยูเวนตุส นี่ครับ สูงแรก หนึ่งลูกนะครับกินครึ่งนะครับ และสำหรับในกลุ่ม วี พี ของ Big George นะครับที่ Big George กดบอลไปเมื่อวานนะฮะ นี่เอาทีมแรกก่อนแล้วกันครับเป็นบอล สเปนนะฮะ บิ๊กจอร์สกดครึ่งแรกไปครึ่งควบลูกแล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับจบที่สองเม็ดกินเต็มและก็กินครึ่งนะครับ และอีกบินหนึ่งครับเป็นบอล อิตาลีนะครับ โอ้โห คู่นี้ครับบุกดีครับแต่ ดึงด้วยครับและมีเตะจุดโทษไม่เข้า งานหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับจบที่ศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งแรกโดนครับ และนี่ครับ เป็นบิน วี พี ของบิ๊กจอร์สนะครับเอซีมิลานครับบินแรก กินเต็มครับจบ สองหนึ่ง นะฮะและโนวาไอคูนะครับเป็นบอล ยู ยี่สิบ นะครับบราซิล ยกไปนะครับแล้วก็เป็นบอล อิตาลีนะครับเป็นบอลยูเวนตุสพบนาโปลีนะครับ หนึ่งศูนย์ ยกนะฮะ โดยรวมแล้วโอเคครับ มีกำไรนะฮะในกลุ่ม และสำหรับวันนี้ครับ บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างซานตาคาร่านะครับอันดับสิบห้าครับเจ้าบ้านพบกับ สปอร์ติ้งลิสบอนครับ อันดับสองทีมเยือนนะฮะคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับ ตีหนึ่งครึ่งนะฮะ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันครับ นี่ คู่นี้เคยเจอกันมาวันที่หกเดือนสามนะครับปีที่แล้วนะฮะ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับชนะ สองหนึ่ง นะครับถ้าเป็นภาษา โปรตุเกสครับจะเรียกสปอร์ติกปูตุการนะครับนี่เห็นไหมฮะ เรามาดูเจ้าบ้านก่อนนะครับวันนี้ซานตาคาร่าเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกนะฮะ มีสูงแรกทั้งหมดสิบเกมเลยนะครับและสูงเต็มเกมทั้งหมดแปดเกมครับบอลแรกนะครับคู่นี้ดูครับมีสกอร์ถล่มทลายหมดแล้วครับ และเรามาดูทีมเยือนครับ นี่ทีมเยือนนะครับ นี่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับหรือว่าสปอร์ติกโปรตุเกสนะครับ สิบนัดหลังสุดนะครับชนะเก้าไม่เคยเสมอใครครับแพ้หนึ่ง สังเกตดูครับมีสูงแรกทั้งหมดเจ็ดเกมนะฮะ มีสามเกมที่เสมอศูนย์ศูนย์นะครับและสูงเต็มเกมทั้งหมดเจ็ดเกมเหมือนกันครับมีสามเกมที่เตะไม่ถึง สองจุดห้า นะฮะ และละและ คู่นี้นะครับเป็นบอลสกอร์สูงทั้งคู่นะครับมาเจอกันนะครับ บิ๊กจอร์ดฟันธงนะครับคู่นี้บิ๊กจอร์ดเลือกกดสูงแรกนะครับในราคาหนึ่งลูกครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไม่ได้สูงนะฮะ และเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่มกดบอลสดของบิ๊กจอร์ดนะครับกลุ่มนี้ครับ นี่ add ไลน์มาได้เลยครับไลน์บิ๊กจอร์ดอยู่ท้ายคลิปนะฮะ J O S S underscore แปดสิบแปดนะครับท้ายคลิปครับ add ไลน์มาได้เลยครับเข้ากลุ่มฟรีฮะนี่มีทั้งพี่เป็ดบังมีนเจดาวเหมยลี่เนี่ยครับ ให้บอลสดกันฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์ด